สวัสดีครับท่านผู้ชมแลงๆมื้อนี้คุณตาวิถีไทยกับพามาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำอีกคือเก่าเนาะครับเนาะ ของอยู่ของกินอีสานบ้านเฮานี่ บ่ผัดกะต้มบ่ต้มกะแกงบ่แกงกะซ่าเนาะมื้อนี้มีซ่าเครื่องในไก่ท่านผู้ชมแซ่บๆมื้อนี้ เดี๋ยวคุณตาก็เอามาล้างมาซับมาหั่นมาต้มสักระยะหนึ่งเลยแหละว่าง่ายๆไป ให้ต้มมันไปเปื่อยแซ่บๆใส่มะขามใส่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วแหละเนาะบัดนี้ก็สิรอแต่ใส่พวกเครื่องปรุง ต้มพวกนี้มันต้องต้มให้มันอย่างเช่นมันสิมีเครื่องในไก่มันก็สิมีพวกไอ้ไม่หยังเกาะเขาเรียกว่าไอ้ ไตมันนะเนาะมันก็สิ แข็งแน่จักหน่อยว่าง่ายๆไป มันสิแข็งแน่จักหน่อยนะถ้ามันแข็งแล้วมันสิแข็ง มันสิแข็งเพราะฉะนั้นแล้วก็คุณตาวิถีไทยก็เลยต้มให้มันสิอยากสุกๆแหละจังค่อยมารีวิวเนาะท่านผู้ชมเนาะ แซ่บๆอันดับแรกก็ถ้าหากว่ามันสุกเสร็จแล้วนี่ คุณตาวิถีไทยก็สิ ตักออกให้เด็กน้อยก่อนให้เด็กน้อยก่อน เครื่องปรุงปลาแดกผงชูรสคุณตาวิถีไทยก็ใส่ไปแล้วล่ะใส่เกลือพร้อมเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่เอาใส่ข้าวคั่วใส่ข้าวคั่วเข้าไปข้าวคั่วใส่เบิดเลย ข้าวคั่วนี่หอมๆนะหอมๆหอมๆใส่ข้าวคั่วให้มันหอมๆ ต้มซ่านี่ เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาที่แบบว่ากินได้ครัวเรือนเนาะ กินได้เบิดต้มซ่านี่เบิ่งนู้นนี่เบิ่งนู้นนี่แซ่บๆท่านผู้ชม ใส่เลือดใส่มะขามเปียกเลยได้มะขามเปียกคุณตาวิถีไทยก็ใส่แล้วออกสิบส้มจักน้อยนะ ตัดข้าว แซ่บล่ะท่านผู้ชมไอ้แซ่บล่ะ เดี๋ยวคุณตาวิถีไทยสิตักให้เด็กน้อยจักน้อยเนาะ ตักออกให้เด็กน้อย ที่เหลือเฮาก็จังเอาให้ผู้ใหญ่บัดนี้อันนี้ให้เด็กน้อยได้นี่เด็กน้อยได้นี่ เอาให้เด็กน้อยคือเด็กน้อยนี่บ่กินเผ็ดวันเถาะไป เด็กน้อยบ่กินเผ็ด บ่กินเผ็ดแล้วผัดบ่กินอันนั้นอีกได้ บ่กินไอ้ผักหอมอีกได้ เห็นบอก ใส่ผักของผู้ใหญ่แล้วมีผักหอมผักหยังเนาะ มีผักหอมผักหยังแซ่บๆมานี่ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที แล้วก็โรยด้วยพริกขั่วพริกขั่ว ต้มซ่าต้องมีพริกขั่วจักหน่อยไหน แต่ว่าก็อย่าใส่หลายเพราะว่าผู้ใหญ่บางคนเพิ่นก็บ่กินเผ็ดเด้ กินเผ็ดมันสิสำลัก มันสิ สมัครคับแค้นมันเถาะไปกินเผ็ดก็ดี กินเผ็ด บัดนี้สิตักให้ผู้ใหญ่ได้บัดนี้ท่านผู้ชมเอ้ยตักให้ผู้ใหญ่เด้ รีวิวคือ คุณตาวิถีไทยคือมาตักเอาตอนจบเพิ่นเว้าธรรมดาแล้วนี่มันต้องเฮ็ด ตั้งแต่ขั้นตอนการเฮ็ดการซับการหยังแหมมันจังแซ่บเพิ่นว่าก็บ่เป็นหยังเนาะท่านผู้ชมเนาะ คือเวลาคุมื้อนี่มันเอาแบบสั้นๆง่ายๆเรียบๆเนาะ เอาแบบเรียบๆง่ายๆนี่เห็นบ่นี่เห็นบ่ แซ่บๆคุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที เห็นบ่คุณตาวิถีไทยนี่ เอ้ยสุดน้ำโกโก้เนาะต้มซ่าเบิ่งนู้นนี่ซูมเข้ามาใกล้ๆเบิ่งนู้นคุณตาวิถีไทยพุ่นน่ะ มีเลือดอ่อนๆแค้วอีกมีตับมีไตมีเครื่องในเนาะท่านผู้ชมเอา แม่นไผที่ยังบ่ทันได้กินข้าวก็มาข้าวเหนียวฮ้อนๆสดน้ำโกโก้ ใส่มะขามเปียกสิอยากส้มๆนัวๆปลาแดกว่าง่ายๆไปแซ่บคือเก่ามื้อนี้ท่านผู้ชมเอ้ย เว้าแล้วก็น้ำลายแตกซ่าๆขออนุญาตไปจัดการก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะไป แซ่บแซ่บ